เบิ่งเบิ่งเบิ่งมันอันนี้อืม
เดี๋ยวค่อยจับจ้ามันจับผิด
ก็จะไปปิ้นหน้ากระจกมาหาเห่าพี่
เออ วันนี้ไปเก็บเห็ดปวกมา มีแต่ดอกใหญ่ ๆ เห็ดปวกจีก ไปเก็บที่เขา เห็นไหมพรุ่งนี้จะไปเก็บอีก เห็นไหม เห็ดปวกจะเอาไปแกง
เก็บมาที่ไหน เก็บมาจากที่ไหน
เออเก็บมาจากเขาภู
เขาภู
เขาภู
ภูเขา
ภูเขาโน่น
ภูเขา เยอะไหมนี่
เออ เยอะ วันนี้ก็ยังไปเอาอยู่ เดี๋ยวก็ได้มาอีก เห็ดกำลังออกกำลังเยอะ
อันนี้ให้ปวกอะไรคะ
เห็ดปวกจีก
ทำไมมันดอกโตจัง
ดอกโตเพราะว่ามันสมบูรณ์
ดินดี ดินสวย
เออมันดีใช่ไหมถ้ายังได้มาเอาเลย จะพาไปเก็บเขา เห็นไหมดอกโตๆสวยๆเห็ดปวก
เยอะเลย นี่นะ
เอา
ไอ้หญิง
โอ้ ย
ขันไอ้หญิงมา
เห็นว่าก็ได้
เมื่อ
ทายปราบหล่นแล้ว
เมื่อนี้ไปเก็บเห็ดปวก
พุ่นใดเพิ่นว่าเพิ่นพุ่นใด
พูดนะพูดอะไรไปเก็บ
เพิ่นว่าเพิ่นเพิ่นยังว่าเขากล้อง
กูนี่เราไปเก็บ
เออ
เพิ่นยังว่า
เก็บเห็ดปวก
พูดจริงเปล่า พูดจริงเปล่า
ได้เห็ดปวกมาหลายแกงอยู่
ขายไปหลายกระตาแล้ว
เออ ขายไปด้วยเออมืออื่นสิไปเก็บไหม
อันนี้เก็บไปกินเองนี่
ล่างให้เนี่ยหลานตี
อันนี้
ว่ากี่ตัวเขาคักแต่เนาะ
เออ ล้างเก็บพรุ่งนี้ก็จะไปเก็บอีก
ลืมไปแต่เช้าอยู่บ่
เออ
เตอเตอทางโป่ง
ว่าในทางซ้ำ
เออ
ขาย
จับตัวเตอร์
เตอร์นี่แหละ
เอะเจ้าพวกมีหันมาทางมันแปลน
เห็ด เห็ดปวกมีแต่ดอกสวยๆ ดอกงามๆ เห็นไหม เห็ดปวกจิกบะ
อย่าหันนี้ติล่ะ อย่าพึ่ง
ปวกจิกเหมือนพี่
เอาเอาเอาเนี่ยพอมีใครได้ทายซ้ำพันหันไปทางมือ
เพราะนั่นบีบอเถียหัน ยังคะแนนบีบอเถียโอ้ยว่าซ้ำหญิงซ้ำตัวนี่
นี่เห็ดไอเห็ดปวก
นะคะโลดที่ล่ะโอ้ย
ดอกสวยๆ ดอกงามๆ
มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า
แกงน้ำมันสูตรผู้ไทยฮอนฮอน
อืมอืม
อยากจะพักมาไง
ยายลูกไก่ยายตัน <laughs> มันยายแฝดกลมเตอร์กลมเนื้อมากินกันเมื่อสูตรหลวมมือนี่
อืมกินเปิดเบ
เอออยู่นี่
รวมมืออยู่นี่
เออ
ตัวเอเบเพอ
เออ
ญาติเป็น
เก่งน้ำไม่เล่นค่ะ
ภูมิผู้เท่า
พักบางแง่เนี่ยภาษากลางเขาเอิ่นพักหยัง
เฮ้ย
ฮะ
จังว่าเด้อ
พักห้องไห้เด้
หมอแมน
จะไปใจมาเนี่ย
พักสังเงะแงะภาษากลางว่าเบลอ
มึงกินบ่เขาเนี่ย
สมหญิงมาเฮากล้องสมหญิง
ห้องพักเพิ่นห้องไห้บอกหรือเพลอ
วันนี้ กินแกงหน่อไม้เที่ยง
ผู้ชายลูกให้ตาปินแน่
ไป
ก็ก็แบบนี้
ไป ไปหักหน่อไม้มีเห็ดมาด้วยวันนี้ เห็ดปวก
แกงหน่อ
อืม
แกงหน่อไม้ใส่
ไม้ใส่
เออ
เห็ดปวก
ใส่เห็ดปวกใส่
เออ แมงขี้โปม
แมลง
ขาดแต่ไทยให้กินเพื่อเถ่า
ตอนมือไปไหนเนี่ย
มันจะปุ่มสมบอก
อืม
เดี๋ยวหน่อยจะเกิดเพิ่นลูก
จิ้งหรีด
ใส่อีหยังก็บ่
อ๋อขี้โป่ง
ห้อย
แซ่บ
หน่อยจะเกิดเพิ่น
ติม
หืม
ภาษาผู้ไทยเนาะ
ใส่ลงไปใส่อันอื่นพุ่น
แป๊ว
อืม
คำว่าใส่หม้อ
ใส่หม้อ
ก่อยไรบ่
ใส่หม้อจัง
อืม
มือก่อย
สิแซ่บ
มามันไง
ไม่เขาไม่ได้ชนปันได
แกงหน่อไม้สดๆนอนๆตำมะฮง
เออมันใช่มันก็เนี่ย
ต้มน้ำไม้เพิ่นมาสามสี่นอซ้ำเนี่ย
อืม
นี่นี่
กินไล่คนมันจังแซ่บ
อืม
ต้มน้ำไม้ซ้ำเนี่ย
จะไปหาประดาวบ่ฮะนะ
เออ
แซ่บมุนกำเก้ากู
อืม
ส่งไปหาประดาวบ่ไปส่งไปทั่วโลกไว้
ทั่วโลก ไม่ประดาวทั่วโลกนี่เมืองได้เบิด
สร้างวากันเนอกบ้าน ดูได้หมด ใครดูก็เห็น
แล้วบ้านใหญ่แล้วว่าเขาต้องหารการกิน
เออ
ว่าจะเป็นแสบเว้ยแกงไม่นี่ก็ได้
แต่ตำหงยังบ่มีจะว่าคนบ่ได้กินตำหงขอโทษมาหาประกาศนะว่าประกาศ
กูอาบน้ำแล้วบอก
ย่าแล้วจะได้กินปอบกันเลย
อืม
แบบนี้เออ
เขาสิว่าเฮือนหลังมาเฮ็ดหยัง
เออ
อยาก
กิน
เขาถามกูประจำ
ตอบได้อยินดีพักมาเงี้ยน่ะ
ตำมะฮง อีสาน
มีไว้เป็นห้องเอียว
อืมซึมเลยลูกสิ
มันในไลน์ที่เบิ่ง
เยอะ
ผู้ไท
อยู่นั่น
มันบอกกันตั้งหากภาษากลางนั่น
ย แกงหน้ำไม้ผู้ไทย
หอมไห้เอา
อืม
เฮ้ย
ผู้ไทยเสื้อซ้ายเสปูน
พักยังสะ
อืม
โอ้ยเขาเว้าอยู่เนาะ
จังหวัดถามนั่นแหล้ว
พักมีบ่
มักอัน อืม
เออ
อืมนั่นแล้วนั่นเบาหลาย
มัก มักลุยไปซื้อมาแกงใส่หน่อไม้อยู่กรุงเทพ
คำว่าพักตัวกับพักนั่งรักกันเลย
ซื้อผักหอมไร่หน่อย
อืม
กินเลยพี่ เป็นตัวมาให้ตัวสีอยู่
มาพี่ร้อนใช้อะ
ของพี่ไรที่เราขับปุ่นนะ
อย่าเพิ่งเดี๋ยว
ไม่ใช่ผักหอมไร่ผักอีหยังแต่เขาเว้า
ปล่อยมันขับสวยเสื้อ
เออ
หอมหอมไห้
อืม
หืม
บางทีว่าซื้อผักหอมให้น่ะนะเขาบอกไม่ใช่เขาว่า
มันจะแม่นพวก
เขาว่าหอม
เดี๋ยวนี้
ความให้
ยังสัน
มื้ออื่นแกงเห็ดวะ <laughs> แกงเห็ดปวก
กูว่ากับแกง.